ขวดใหญ่
มาครับ มาเบิ่งสูตรลาบร้อยเอ็ดครับ แดงจึ่งขึ่งเลยมื้อนี้ บีแท้ครับ ขมเป็นตายครับ สายขมครับ สายขม คาเขียงแดงจึ่งขึ่ง ข้าวแลงครับมื้อนี้ ลาบเนื้อ
ข้าวแลง ข้าวแลง
ขาดบ่ได้คือใบบักกูดครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็แนวแก้คาว
แนวแก้คาวสิ
กินข้าวแลงแซ่บๆ ครับมื้อนี้ ฝนก็ตกเบิดมื้อเบิดเว็น เบิ่งครับ ที่ซอย
กันบ่ได้
ลาบร้อยเอ็ด สูตรเด็ด เจ็ดย่านน้ำ พ่อค้าเก่าครับนี่ โปมือหลุดก็คัก แซ่บคัก ต้นหอมต่อบาดนี้
ต้นหอมแล้วแล้วนะ
ยังบาดนี้
ข้าวคั่ว
คั่ว
คั่วข้าว
แต่ก่อนขายอยู่ไสครับ แต่ก่อน
ขายอยู่บ้านโป่ง
เอาข้อยขายอยู่บ้านโป่งดี
พวก
ขายอยู่ราชบุรีบ้านโป่ง
นี่ลาบร้อยเอ็ดครับ สุดแซ่บ
ตลาดสด
สูตรเล็บหลุด
บ้านโป่ง
สูตรไหนอะ สูตรร้อยเอ็ดบ่
เออ เนี่ย สูตรเล็บหลุด พริกผงครับ
เปิดขายอยู่ในบ้านโป่ง
ไป
ขายลาบนี่
ได้เงินดีก็ขาย
ได้เงินดีอีหลีเด้อ ขายลาบ
เฮ็ดน้อยๆ นึงก็ได้
ขายลาบขายต้ม
นี่ครับ แนวขาดบ่ได้
แป้งนัว
นี่แหละ
ใส่หลายแซ่บ
ได้สดบ่สู
ใส่หน่อยก็คือจั่งบ่พอหยัง
ใส่หน่อยนัวหน่อย ใส่หลายนัวหลาย
คือจั่งขาดหยังนี่ล่ะ ใส่หน่อย แนวพาดูดเล็บอันนี้แหละนี่ น้ำปลาครับ
น้ำปลา
อันนี้น้ำยอก น้ำยอก น้ำยอก
เอา ใส่บ่นี่
ใส่แล้ว ใส่แล้ว
อัด
เพียก็บ่ใส่น้ำเพีย
เพีย
นี่ครับที่เด็ด กินขี้ครับ กัดก้นดูดแต่ก่อน ซุมื้อก็กัดคือเก่า
จะใส่
ฮ้อนบ่ พอบ่ พอเนาะ
ผมบ่มีหม่องไว้แล้วสู
ยอดมากผม
ครับ คน คน คนบาดนี้ โอ้ย กับข้าวฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย
เอาข้าวล้างผักแล้วบ่
เบิ่งแหน่พุ่น
ผักเดี๋ยวซื้อไปแม่ ลงกะละมังเขียวเลย
สุดยอด
ลงกะละมังเขียวล้าง
บ่ต้องซิมครับ แซ่บ
แต่ในตู้เย็นก็มี
บ่มีหยังแล้วครับ สูตรลาบร้อยเอ็ด สูตรเล็บหลุด
คือบ่กินข้าวก็ลูกไปใส่กินน้ำแน่กินนอกเดือน
โอ้ หอมต่อ
ไปครับผม ไปกินกันบาดนี้